ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมเกี่ยวเรื่องของการงานการเงินและความรัก เอาละนะ เรามาดูใบแรกกันก่อนนะ เกี่ยวเรื่องของการงานได้ไพ่วรุณนะ คือไพ่ใบนี้นะครับ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง เอ่อ เรื่องของอารมณ์นะ หรือเกี่ยวเรื่องของความรู้สึกต่างๆนะ มีเกณฑ์ที่ชาวผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ จะ มีเรื่องเข้ามายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในจิตใจพอสมควรในช่วงของ เอ่อ วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามกรานะ ก็ขอให้นึกอย่างนี้ละกันนะ เกี่ยวเรื่องของการงานอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดไป แต่แน่นอนเรามีหน้าที่อะไรอะไรเราก็ทำของเราไปอย่างนั้นนะ และการทำงานลักษณะประมาณนี้มันอาจจะมีการกระทบกระทั่งบ้างอะไรบ้างก็ขอให้อดทนและก็ให้ยึดถึงหน้าที่การงานของเราว่า เออ หน้าที่การงานของเราก็ต้องดำเนินไปนะ และการที่เรายกมือไหว้ลักษณะประมาณนี้ นั่นหมายถึงว่าเราพร้อมที่จะให้อภัยเนาะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เอาอย่างนี้ละกันเกี่ยวเรื่องของการงาน ก็อารมณ์มีความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นได้นะ เอาละใบที่สองเกี่ยวเรื่องของการงาน ได้ไพ่นรสิงห์นะ ถ้าเกิดคุณไม่ทำตามปัจจัยเงื่อนไขแรก ก็ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างที่จะอาจจะมีการปะทะหรือมีการแสดงออกในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกนะครับต่างๆนะ แล้วก็ปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาเนี่ยเป็นปัญหาที่มันเหมือนจะถึงทางตันแล้วคุณเหมือนจะทนไม่ไหวแล้วนะครับ กับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้น ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ปัญหาเนี่ยมีมีไว้ให้เราแก้เนาะ เราอย่าไปเคิมตามกับสภาวะอารมณ์ต่างๆ แล้ว ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่อ่อนไหวเรื่องของความรู้สึกอยู่แล้วนะ การที่เราเปิดได้ไพ่นรสิงห์เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะทนไม่ไหวนะ ก็คือถึงขั้นแหวกอกแล้วอะนะครับ คือซึ่งมันจะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวซึ่งมันได้ไม่คุ้มเสียนะ ผมอยากจะให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไว้นิดนึงนะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ถ้าเกิดมีเรื่องราวหรือปะทะอะไรจนมันทนไม่ไหวให้เดินหนีก่อนดีกว่านะ ให้เรามองถึงอนาคตว่าเออ ถ้าเรา ทำอะไรไปสติแตกไปหรืออะไรไป มันย่อมไม่ให้ผลดีเกี่ยวเรื่องของการงานเราแน่นอนนะ ก็ขอให้ดำเนินชีวิตด้วยสติดีกว่านะ เอาละนะ อีกใบหนึ่ง นะ ได้ไพ่คุรุมาอ่า นะครับ คือไพ่นี้เป็นไพ่อดทนนะครับ การงานของคุณเองถ้าทำด้วยความอึด อดทนมีความมุมานะเพียรพยายามแล้วไซความสำเร็จของคุณเนี่ย จะสำเร็จได้โดยง่ายนะแล้วก็ต้องบอกว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนเนาะเหมือนเราเองเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรึกษานะคนที่เรารู้สึกว่าเออเราพึ่งพาอาศัยได้ก็ลองไปปรึกษาหา เออเขาเรียกว่าตัวช่วยในลักษณะต่างๆนะก็จะช่วยได้เพราะไพ่เนี้ยเป็นไพ่เกี่ยวเรื่องของการค้ำจูนทำให้บริษัทเรา ผ่านไปนะทำให้เจ้านายเอ็นดูได้หรือปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะเอาละนะครับก็เกี่ยวเรื่องของการงานเดี๋ยวเรามาดู นะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนิดนึงนะสภาวะการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้างในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้า นะไพ่ใบที่หนึ่งนะครับได้ไพ่เอ่อมัสยาวานเนาะ ก็คือไพ่มัสยาเนี่ยคือไพ่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่เอ่อถ้าท่านใดนะตึงๆมือ นิดนึงนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เอ่อเที่ยวปีใหม่นะหรืออะไรประมาณนี้คือไพ่นี้เป็นไพ่ที่เหมือนหมดเคราะห์นะนะครับการเงินการทองของชาวราผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับจะขยับตัวดีขึ้นนะอะไรที่เป็นทุกข์ก็จะได้รับการผ่อนคลายขึ้นนะก็ถือว่าเริ่มการเงินเริ่มจะเป็นจังหวะที่ดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับใบที่สองนะได้ไพ่พระพิฆเนศนะครับนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์นะครับที่จะประสบผลสำเร็จนะท่านใดที่ ตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องไว้หรือเคยทำงานหรือเคยดีลงานหรือเคยจะอะไรก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อการเงินลักษณะต่างๆนะมีคนคอยช่วยเหลือด้วยพ้นเคราะห์ด้วยเกี่ยวเรื่องของการเงินก็ถือเป็นจังหวะที่ดีถ้าท่านใดเนี่ยมีสายพยานองค์พระพิฆเนศก็ สวดมนต์ขอพรท่านหน่อยนะนึกถึงท่านนิดนึงคุณก็อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นถือเป็นไพ่ที่ดีนะครับนะอ่ะใบที่สามเดี๋ยวเราดูซิเป็นยังไง นะครับได้ไพ่ อัตนารีสวนนะนะครับคือไพ่นี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งความสมดุลละกัน นะครึ่งหนึ่งเป็นเพศชายนะครึ่งหนึ่งเป็นเพศหญิงนั่นก็หมายความว่าการเงินการทองของเราเองนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเออเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือมันจะมีความขัดแย้งกันในตัวส่วนหนึ่ง นะเช่นสามีภรรยา ภรรยาอยากจะได้สิ่งหนึ่งสามีอาจจะได้สิ่งหนึ่งนะมันเกิดความขัดแย้งกันนะครับนั่นหมายความว่าเราเองจะต้องมีการคุยกันมีการตกลงกันนะครับหรืออีกในหนึ่งเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะครับจะคิดจะใช้จ่ายอะไรยังไงใช้แค่ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าจะทำให้การเงิน ของเราเนี่ยโอเคนะนะถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะเพราะว่าไพ่หนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งหมายถึงว่าเราอาจจะมีเงินอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะแบ่งไป ใช้ในส่วนนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ เอ่อเกี่ยวเรื่องนี้นะนะครับก็ต้องมีการแบ่งกันไม่ใช่ว่าเราได้มาแล้วเราก็ใช้หมดเลยอะไรประมาณนี้ก็ไม่ควรนะคือไพ่เนี้ยเหมือนไพ่กักกักอ่ะ ไพ่เก็บไว้อะไรประมาณนี้นะก็เวลาอยากได้อะไรก็ให้คิดให้รอบคอบนะการเงินการทองของเราถึงจะเสถียรนะถึงจะดีนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับในเรื่องของ ความรักกันนิดนึงนะไพ่นี้น่าสนใจความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะ เอาละ ได้ไพ่ปารสุรามนะครับก็ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ โกรธนะ หรือไม่ก็ไม่พอใจ นะครับกับ กับแฟนนะครับในเรื่องของบางเรื่องนะครับบางคนเองก็มีเกณฑ์ที่จะอยู่หรือเจอคนที่ เข้าใจยาก ไม่มีผลไม่มีเหตุผลนะคนที่โกรธนี่คือคนไม่มีเหตุผลนะ คือเหตุผลพูดอะไรไปเขาก็ไม่รู้เรื่องทั้งสิ้นอ่ะเวลาคนโกรธเนี่ยคือไพ่นี้เป็นไพ่ถือโกรธนะครับนะนั่นหมายถึงว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเวลา จะอะไรยังไงก็ให้ให้นับหนึ่งถึงร้อยนิดนึงนะความรักเราจะได้ไม่มีปัญหา นะอะไรที่มันอารมณ์อร่วยได้เราก็อารมณ์อร่วยนะอะไรที่มันรู้สึกว่า เอ่อมันจะทำให้ความรักของเราเองเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยก็อยากที่ให้จะไปย้อนไปคิดให้มันรอบคอบนิดนึงไม่ใช่ว่าเราเจอเรื่องราวแล้วเราก็ระเบิดลงตู้มเลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหานะครับนะเอาละเดี๋ยวดูอีกอีกใบหนึ่งนะท่านจะเสริมเรื่องอะไรอ่านะความรักของเราเองเนี่ยควรที่จะเติมความหวานให้กันนิดนึง นะควรที่จะ take care ดูแลเอาใจใส่กันนิดนึงมีความรักมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะสำหรับคนที่เป็นโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนนะครับหรือคู่ครองที่เกิดจากความสนิทที่เกิดจากความเข้าอกเข้าใจกันคุณลองดูซิถ้าเกิดคุณเป็นโสดนะตอนนี้ลองเรียบเรียบเคียงเคียงคนคนข้างเคียงคุณน่ะนะต่างคนต่างโสดนะคุณก็ลองขายขนมจีบดูนะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้นะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะจะได้ไพ่อะไร ได้ไพ่นารัตมุนีเนาะนะครับคือไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่อย่างนี้นะครับนะคือถ้าเกิดคุณเนี่ยเคยทำดีอะไรไว้นะกับคู่ครองที่ สร้างความประทับใจในลักษณะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณก็ทำต่อไป นะมันย่อมให้ผลดีกับคุณไพ่นี้คือไพ่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะความรักของคุณที่เคยดีอยู่แล้วคุณก็ทำแบบนั้นให้ดีต่อไปความรักของคุณนะครับที่มันแย่ที่มันแบบรู้สึกไม่ดีนั่นหมายถึงว่านิสัยที่มันไม่ดีของคุณเนี่ยนะที่เคยทำทำเนี่ยให้คุณเลิกซะนะเพื่อความรักของคุณเองจะได้สดใสเพราะไพ่นารัตนุดีเนี่ยคือเดินทางรอบโลกนะถ้าสิ่งไหนดีคุณดำเนินต่อไปเลยนะเช่นดูแล take care เอาใจใส่นะแต่ถ้าเกิดบางเรื่องที่เราทำไม่ดีเช่น ดื่มหนักเที่ยวเยอะอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกอยู่แล้วคุณก็เลิกนิสัยที่มันแย่ๆซะนะความรักของคุณก็จะสมหวังนะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใด ถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ